หวานให้คนโสดอิจฉา ใหม่ ดาวิกา เต๋อ ฉันทวิชช์ ฉลองครบรอบ สาม ปี สำหรับนางเอกสาวใหม่ ดาวิกา โฮร์เน่ กับพระเอกอารมณ์ดี เต๋อ ฉันทวิชช์ ธนะเสวี ทั้งคู่ก็จะมีภาพน่ารักในโมเมนต์ต่างๆ ออกมาให้เหล่าบรรดาแฟนคลับได้ยิ้มตามอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจกัน ล่าสุดวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาวใหม่ได้ลงภาพถ่ายบนไอจีส่วนตัวกับแฟนหนุ่มเต๋อพร้อมแคปชั่นด้วยว่า สิบหกดอทสิบเอ็ด อีโมจิรูปหัวใจสีแดง แอท เต๋อ ฉันทวิชช์ แฮชแท็ก ที เอ็ม เอ เอ็น บี ซึ่งคาดว่าจะหมายถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ จะเป็นวันครบรอบที่รักกันครบ สาม ปี ขณะในไอจีแกรมสตอรี่สาวใหม่ก็ได้ลงภาพดอกไม้ช่อโต งานนี้ทำเอาเพื่อนๆรวมไปถึงแฟนคลับ ต่างเข้ามาแซวในความหวาน อีกทั้งบางคนยังสังเกตเห็นแหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางของนางเอกสาวอีกด้วย ไม่รู้ว่าจะเป็นของขวัญที่เต๋อมอบให้ใหม่หรือเปล่า ทำเอาหลายคนลุ้นรอข่าวดียกใหญ่กันเลยทีเดียว